ในงวดที่แล้วเลขห้าถือเป็นหนึ่งในตัวยืนของหวยชุด แอดเลือกมาจากสูตรคำนวณที่สำคัญอุตส่าห์ไล่เลขประกบชุดในตำแหน่งหลักสิบที่เน้นเฉพาะเลขคี่อย่างเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นเลขหนึ่งห้า สามห้า และเจ็ดห้า แต่สุดท้ายดันออกเลขหกห้า เสียดายโอกาสสุดๆ เอาเป็นว่าผมยังมั่นใจแนวทางการคำนวณสูตรหวยของทางช่อง มาดีมาจริงถูกเลขรางวัลบ่อย เหลือแค่การประกบชุดให้ลงล็อกแม่นๆเท่านั้นเอง และจะเป็นบทพิสูจน์ว่าจะพิชิตเลขดังในหวยสัญจรที่จังหวัดตราด ได้หรือไม่ รอลุ้นกันในแนวทางหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ประจำงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน หกแปด ที่จะถึงนี้ และยังมีแนวทางหวยออมสินสอดแทรกเพื่อเพิ่มอรรถรส แอดจึงตัดสินใจคัดชุดเลขมาเสิร์ฟให้พี่ป้าน้าอาได้ลิ้มลองกัน จึงลงแบ่งปันให้ได้รับชมกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม โดยขอเริ่มต้นจากหวยสลากกินแบ่งก่อน สำหรับแนวทางหวยชุดที่หนึ่ง แอดได้เลขเด่นอย่างเลขสี่ เลือกมาจากสูตรคำนวณ และถ้าใครคิดว่าหวยงวดนี้มีเลขสี่ติดมาในชุดสามตัวบน แอดแนะนำชุดเลข แปด สี่ สาม แปด สี่ สาม ในส่วนชุดสองตัวบนสองตัวล่าง ต้องเลือกเล่นบางตัว อย่างชุดเลข สอง สาม สี่ สาม แปด สาม และ เก้า สาม ครับ ถัดมาเป็นหวยชุดที่สอง แอดได้คัดเลขเด่นอย่างเลขสอง เลือกมาจากผลลัพธ์ของสูตรเลขหกแถว และถ้าใครคิดว่าหวยงวดนี้มีเลขสองติดมาในชุดสามตัวบน แอดแนะนำชุดเลข เก้า สอง หก เก้า สอง หก ในส่วนชุดสองตัวบนสองตัวล่างต้องเลือกเล่นบางตัว อย่างชุดเลข ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก และ แปด หก ครับ อย่างไรก็ดี แอดมินคิดว่าถ้าให้ตัดชุดเลขจากแปดชุด ให้เหลือเลขเล่นน้อยที่สุด ในหวยชุดใบแดงก็น่าจะมีชุดเลข สอง สาม สี่ สาม สอง หก สี่ หก นะครับ เชื่อว่ามีชุดใดชุดหนึ่งมีโอกาสพลิกล็อกถูกเลขรางวัลในท้ายที่สุด รายการถัดมาจะเป็นแนวทางหวยออมสิน พอมาในงวดใหม่นี้ แอดได้เลขยืนมาจากการผสมสูตรคำนวณสองสูตรเข้าด้วยกัน จึงได้ผลลัพธ์เลขตัวเดียวเลย อย่างเลขศูนย์ ถ้าใครชอบเลขศูนย์ในชุดสองตัวบนสองตัวล่าง ต้องเลือกเล่นบางตัว อย่างชุดเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก นะครับ ทั้งนี้ถ้าพี่ป้าน้าอาท่านใดเลือกได้แล้วอย่าลืมซื้อข้างล่างข้างบนรวมถึงกับเลขเล่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ